พี่นางฟ้าอาบน้ำบ้างไหมคะ คือฉันเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแมวนะคะ ก็เป็นแมวที่สกปรกมากนะคะ
ปล่อยกู อีสกปรก
อยากสวยมากเลยค่ะ หนึ่ง ใครก็ได้ที่ไม่ใช่นางฟ้า พี่นางฟ้าเป็นไข้หรอ ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะ คือฉันน่ะเป็นคนไข้ที่ธรรมดา แต่คุณน่ะเป็นคนไข้ที่ไม่ดี พี่นางฟ้าไปกินเส้นก๋วยเตี๋ยวหรอ พี่นางฟ้าสุดสวย มีดวงจันทร์สามดวงหรอ ใช่ค่ะ ดวงจันทร์มีสามดวง แต่แต่พี่เจอกันจันทร์หน้า